เป็นเรื่องเป็นราวนะครับสำหรับเจนนี่blackpink นะครับเจอถล่มหนักนะครับหลังจากใส่ชุดสีขาวเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับแหวกลึกเลยนะครับเห็นทั้งร่องบนร่องล่าง หลังปล่อยอัลบั้มแรกนะครับในฐานะศิลปินเดี่ยวในงานจัดแสดงเพลงใหม่ทั้งหมดของเธอนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยมีแฟนเพลงเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์หลายแง่มุมนะครับบางคนก็บอกว่าโป๊เกินงามนะครับและบางคนก็บอกว่ามันเป็นสิทธิของเธอในขณะที่เบียร์เดอะวอยซ์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นกับประเด็นนี้ว่าเห็นข่าวเจนนี่บน stage แล้วเนี่ยล่าสุดใครจะมองว่ายังไงไม่รู้นะส่วนตัวเบียร์มองว่าเฉยๆจิมมี่ก็เหมือนกันทั่วโลกไม่ได้ตกใจอะไรแต่พวกที่คอมเมนต์ว่ามีดีเกินกว่าจะต้องโชว์ความเซ็กซี่การโชว์ความเซ็กซี่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่ดีนะมันมีดีที่ความกล้าแสดงออกความมั่นใจของตัวเองทั้งรักร่างกายตัวเองโดยไม่อยู่ภายใต้บรรทัดฐานของใครมันเป็นเรื่องที่ดีมากคือเบียร์มองว่าเขาไม่ต้องมานั่งเอาใจกลุ่มที่ชอบแต่งตัวเรียบร้อยก็ได้เพราะศิลปินส่วนใหญ่เนี่ยมองเป็นเรื่องศิลปะคนที่เสพเนี่ยก็ควรมีวิจารณญาณและแยกแยะให้ออกมันจะต่างอะไรก็ลองก้มมองร่างกายตัวเองมันก็เหมือนกันแหละตอนแรกๆก็เฉยๆกับเจนนี่แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มชอบแล้วเพราะเขาออกจาก safe zone ตัวเองสำหรับเรื่องนี้นะครับแอดก็ดูว่าเฉยๆนะเราก็ต้องมองดูว่านะครับในเรื่องของภาพรวมนะครับดูการร้องการโชว์การ balance ทุกอย่างนะครับเพื่อให้แฟนๆเนี่ยเขาสนุกที่สุดและเจนนี่เนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับส่วนเรื่องดราม่าในตอนนี้นะครับเรามองปล่อยผ่านดีกว่าครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนโพสต์เรื่องราววีรกรรมของนักร้องปริศนาคนหนึ่งนะครับว่านักร้องหญิงตัวเอ็มนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสร้างเรื่องไว้เยอะแต่ก็ยังรับงานปกตินะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่ชาวเน็ตเนี่ยจะมาคอมเมนต์กันเพียบและหนึ่งในนั้นที่ถูกโยงเนี่ยก็คือน้องมีนตราอินทิราและยังมีนักร้องคนอื่นอีกนะครับล่าสุดเนี่ยได้เจอกับน้องมีนตานะครับน้องก็ได้ออกมาเปิดใจว่าสำหรับเรื่องงานสำหรับมีนเนี่ยจะมี detail อยู่ชัดเจนแล้วก็อะไรที่ทีมงานหรือเจ้าภาพไม่โอเคเนี่ยเรา discuss กันได้ตลอดอะไรโอเคอะไรไม่โอเคอะไรสมเหตุสมผลเนี่ยเรารับฟังมีนว่าทุกคำตอบทุกอย่างเนี่ยมันดูที่ตารางงานนะถ้าเราเป็นคนที่ทำงานยากก็คงไม่มีใครอยากทำงานด้วยหรือถึงแม้ว่าเขาจะหมายถึงมีนจริงๆมันก็นานาจิตตังทุกคนที่เจอเราในวันนี้เราจะให้เขามาชอบเราอ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้บางคนเขาอาจจะไม่โอเคว่ามีนตาอย่างงู้นมีนตาอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นได้ความคิดของทุกคนน่ะเขาเดากันได้เดากันได้เลยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเดาแต่ใดๆแล้วนะครับสำหรับแอดนะเคยเห็นคลิปนะครับหรือเคยเห็นมีนตาเล่นบนคอนเสิร์ตนะครับเธอเป็นคนที่เต็มที่กับแฟนคลับมากเลยนะครับเธอเต้นเต็มที่เธอเอาใจเต็มที่เธอคือนัก entertain ที่ดีบนเวทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใดๆเรื่องอักษรย่อมันก็เป็นสิ่งที่กว้างๆนะครับมันยังไม่ได้ระบุว่าใครยังไงก็ขอให้น้องมีนเนี่ยสู้ๆกับเรื่องนี้นะครับ